สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Racing กับทัวร์นาเมนต์รถเหล็กแชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบ วันนี้เรามาชมการแข่งขันรอบที่ สาม นะครับ กับคู่ที่ สาม ของทัวร์นาเมนต์ เป็นการพบกันระหว่าง Mitsubishi Lancer Evo กับ Volkswagen Polo R ซึ่งทั้งสองคันนั้นมีผลงานที่ดีเยี่ยมนะครับ แข่ง สอง ชนะ สอง ทั้งคู่นะครับ วันนี้นะครับจะมีหนึ่งคันนะครับที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ คู่ที่ สาม นะครับ Mitsubishi Lancer ชนะ สอง เก็บสกอร์ไปได้ หก เรามาดูรอบแรกกันนะครับ Mitsubishi เคยพบกับ Ford Fiesta ดับเบิลยู อาร์ ซี เฉาก๊วย Mitsubishi นั้นสามารถชนะเฉาก๊วยไปได้นะครับ นะครับในรอบแรก Mitsubishi ชนะเฉาก๊วยครับ มาดูรอบที่สองครับ เราสังเกตว่า Mitsubishi นี่ตอนออกตัวนะครับ ทั้งสองเลนเลยนะครับ เลนซ้ายเลนขวา Mitsubishi จะออกตัวก่อนเพื่อนเลยนะครับ ออกตัวแรงทีเดียว อ้าวรถรอบนี้นะครับ อ่า Mitsubishi ไม่ถึงเส้นชัยนะครับ แต่ว่าโชคดีครับ เฉาก๊วยดันเข้าเส้นชัยไปได้นะครับ ทำให้ Mitsubishi เก็บ สาม คะแนนครับ นะครับ race ที่หนึ่ง Mitsubishi เก็บ สาม คะแนนครับ มาดู race ที่สองครับ race ที่สอง Mitsubishi พบกับฝอยทองเบอร์หนึ่งครับ วี เอส พี ฝอยทองเบอร์หนึ่ง Mitsubishi ก็ออกตัวนำมาอีกแล้วนะครับ ฝอยทองตามมาติดๆนะครับ แต่ไม่สามารถเอาชนะ Mitsubishi ได้ เข้าเส้นชัยอย่างสวยงามครับมาดูรอบที่สองกันดีกว่าครับ Mitsubishi ก็ออกตัวนำมาอีกแล้วนะครับ ออกตัวดีจริงๆครับ Mitsubishi ฝอยทองสู้ไม่ได้ครับ ออกตัวช้าครับฝอยทอง สรุปว่ารอบที่สอง Mitsubishi ก็ชนะนะครับ มิตซูบิชิเก็บไปอีกสามคะแนนนะครับ ก็ รวมกันแล้วสองครั้งเป็นหกคะแนนครับ ชนะสอง Total Score หกครับ เรามาดูผลงานของ Volkswagen Polo R กันบ้างดีกว่าครับ ในรอบแรก Volkswagen Polo R นะครับ มีคุณนักศึกษาอาชีวะเป็นผู้ขับขี่ พบกับ ดี เอส ทรี กัตครับ ออกตัวไปแล้วนะครับ สังเกตว่า Polo R ออกตัวนำครับ โอ้โห แต่ว่า แต่ว่าเสียหลักนะครับ ท่าไหนไม่ทราบครับ กัตเลยเป็นฝ่ายชนะครับ น่าเสียดายครับ รอบนี้ นะครับ เสียหลักจนไปต่อไม่ได้ครับ ต้องจอดอยู่ตรงใต้ต้นไม้นี่นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ กัดมาคันเดียวเลยนะครับ มาเข้าเส้นชัยคันเดียว ดูภาพช้าครับ โอ้โห เสียหลัก กลิ้งครับ ม้วนกระสอบครับ และไม่สามารถไปต่อได้ครับ ทำให้กัด นำไปเข้าเส้นชัยเพียงผู้เดียวครับ กัดเป็นฝ่ายชนะนะครับ มาดูรอบที่สอง โปโลอาร์ก็ออกตัวนำอีกครับ กัดออกตัวช้าครับ โอ้โห แต่ครั้งนี้ไม่พลาดครับ โอ้โห โปโลอาร์ แตะเส้นชัยอย่างสวยงามครับ เราไปดูกัดครับ เป็นยังไงบ้าง โห กัดหงายท้องครับ ทำให้โปโลอาร์ ไม่ต้องเร่งเครื่องเข้าเส้นชัยครับ สะบัดท้ายเข้าแตะเส้นชัยนิดเดียวครับ นี่ครับ สวยงามครับ สวยงาม มาดูรอบต่อมาครับ เป็นรอบตัดสิน โปโลอาร์ โปโลอาร์เป็น ยังไงครับเนี่ย โปโลอาร์นำครับ โอ้เสียหลักนิดนึง กัด กัดดันตูดโปโลอาร์เข้าเส้นชัยครับ โอ้โห ในที่สุดโปโลอาร์ก็เป็นฝ่ายชนะครับ ทำให้โปโลอาร์เก็บสามคะแนน ครับต่อมานะครับ รอบที่สอง โปโลอาร์มาพบกับวิกครับ Ford Fiesta วิก โปโลอาร์ก็ยังคงออกตัวแรงเช่นเดิมครับ ออกตัวนำมาก่อนครับ โอ้โห โอ้โหวิกเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ย วิกไม่ค่อยแรงครับรู้สึกเครื่องยังไม่ร้อนมั้งครับ โปโลอาร์ เป็นฝ่ายชนะครับ วิกค่อยๆเข้าเส้นชัยครับ มาดูรอบต่อมาครับ รอบต่อมานะครับ โปโลอาร์ก็ยังคงออกตัวนำอีกครับ อ้าวแต่ว่าทำไมเอาท้ายเข้า เรามาดูครับ โปโลอาร์ออกตัวนำมาแต่ว่าเสียหลักครับ ก็ยังประคับประคองรถเข้าเส้นชัยได้ครับ โอ้โหสำหรับวิก ไม่ถึงเส้นชัยครับ ดี เอ็น เอฟ สำหรับวิกนะครับทำให้ Volkswagen Polo R เป็นฝ่ายชนะครับ เก็บอีกสามคะแนนรวมเป็นหกคะแนนครับ ชนะสอง Total Score เท่ากับหก มาแล้วครับ วันนี้ครับ เลสสามแมตช์ที่สามเป็นการพบกันระหว่าง Mitsubishi Lancer Evo พบกับ Volkswagen Polo R Mitsubishi Lancer มีคุณบรรพลเป็นผู้ขับขี่นะครับ Volkswagen Polo R มีคุณนักศึกษาเป็นผู้ขับขี่ครับ รอบที่หนึ่ง ออกตัวไปแล้วครับ โอ้โห Mitsubishi ออกตัวนำครับ โอ้โหแรงจริงๆครับ เห็นเลยนะครับว่า Mitsubishi แรงมากโอ้โห โปโลอาร์ไม่สามารถเอาชนะได้ครับในรอบนี้ หงายท้องไปเลยครับ ปกติโปโลอาร์นี่จะออกตัวนำตลอดนะครับมาเจอมิตซูเข้า คือมิตซูออกตัวนำเลยนะครับ มิตซูเป็นฝ่ายชนะครับรอบนี้ มาดูรอบที่สองครับ โอ้โหมิตซูยังนำครับ มิตซูนำไปแล้วครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย มิตซูบิชิเสียหลักครับโปโลอาร์โอ้โห โปโลอาร์เข้าเส้นชัยไปเลยนะครับ ดันมิตซูบิชิหงายท้องไปแล้วครับ เป็นการล้างแค้นกันหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห มิตซูบิชิเสียหลักนะครับโค้งที่สอง โปโลอาร์เป็นฝ่ายชนะครับ อย่างนี้ต้องตัดสินกันรอบที่สามครับ ออกตัวไปแล้วครับโอ้โหมิตซูบิชิออกตัวได้แรงครับ เร็วและแรงได้ใจครับมิตซูบิชิ โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้โหมิตซูบิชิเสียหลักครับโปโลอาร์ด้วย แต่มิตซูบิชิอาศัยประสบการณ์ครับ ประคองตัวเข้าเส้นชัยได้ครับ โปโลอาร์ไม่สามารถเข้าเส้นชัยได้ครับ ทำให้มิตซูบิชิเป็นฝ่ายชนะครับด้วยเวลา สามจุดเก้าศูนย์ ผู้ชนะในวันนี้คือ Mitsubishi Lancer Evo หมายเลขสิบ เก็บอีกสามคะแนนนะครับรวมเป็นเก้าคะแนน สกอร์ชนะสาม เก้าคะแนนครับ ต่อไปนะครับเลทที่สามคู่ที่สี่ โปรดติดตามในครั้งหน้านะครับ ลอดช่องพบกับกัดนะครับ ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ